เป็นนาข้าวนะที่ลำต้นสีดำเนี่ยใครเคยเห็นบ้าง นะ นาข้าวลำต้นสีดำนะ เป็นข้าวเขาเรียกว่า ข้าวพันธุ์ อะไรอะน้ำตาลน้อยเนาะ นี่เลย ข้าวน้ำตาลน้อยนะ อันนี้ก็น้องชายก็เอามาปลูกไว้ทำพันธุ์ นะ ก็จะมีอยู่ ประมาณสัก น่าจะประมาณงานครึ่งเนาะ ประมาณนั้นเนาะเอาไว้ทำพันธุ์ เป็น ข้าวน้ำตาลน้อยข้าวที่กินแล้ว สำหรับเหมาะกับคนเป็นเบาหวานแล้วหรือว่าคนที่กลัวจะเป็นเบาหวานนะ นี่ก็ต้องกินข้าวพันธุ์นี้นะ กล้วยก็ยังไม่รู้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะคะพอดีน้องชายบอกว่า เป็นข้าว น้ำตาลน้อยเนาะนี่ก็เพิ่งเห็นนะ ต้นสวยจังเลยตอนแรกนึกว่าข้าวเหนียวก่ำแต่ไม่ใช่นะเพราะต้นมันดำเนาะ นี่ แล้วเดี๋ยวก็ไปดูตรงนู้นกัน ตรงนู้นก็จะเป็น อันนี้นะ นี่จะเป็น ข้าวธรรมดาเนาะโอ้อันเนี้ย จ้างรถดำนะคะอันนี้ก็ใช้รถดำ นี่ อันนี้เป็น นาที่บ้านครูอ้อยนะคะ เป็นนาของ นาน้องชายเนาะแล้วก็มีที่ครูอ้อยอยู่นิดหนึ่ง นะนู่น นี่นะคะส่วนอันล่างนู่นน่ะหญ้ามันจะรกเนาะก็เลย ทำนาไม่ได้ นะหญ้ารกมากเลย นะ โอ้ เขาใส่ก้าเยอะเลยเนาะเนี่ยใช้รถดำ เนาะ ใส่ก้าเยอะเนาะปกติแล้วว่าครูอ้อย ไปแถวภาคอีสานนะหรือว่าได้ยินคนภาคอีสานเขาบอกว่าที่บ้านเขานะเวลาดำนาเนี่ยใส่ข้าวแค่ กีบเดียวเนาะ โอ้โหแต่เนี่ย ที่จังหวัดชลบุรีเนี่ยเขาใช้รถดำเนาะ ทั้งทีแล้วก็ทั้งใส่ข้าวเยอะด้วยเนาะอันนี้เป็นรถเนาะ เนี่ย แล้วก็แต่ดำแล้วเนี่ยก็คือมันก็มีตาเยอะมันก็จะห่างๆเนาะ มันก็จะ ห่างๆแหว่งแหว่งเว้าๆไปอยู่เนาะ นี่เลย นี่นะแล้วก็ตรงนู้นอีกแปลงหนึ่งเนาะ นี่ทำนาสมัยนี้ก็ลงทุนเยอะนะใช้น้ำ นะวิทน้ำนะต้องเติมน้ำมัน บ่อยๆเลยนะเดี๋ยวก็เติมเดี๋ยวก็เติมเนาะ เพราะว่าฝนมันไม่ตกนั่นเองเนาะ นี่นะคะกล้วยก็พาสำรวจนี่นะ นาข้าวนะนาข้าวที่บ้าน แม่และน้องชายครูอ้อยนะคะ สวัสดีค่ะ